ตอนที่ 167 อาณาจักรปั่นป่วน คนจำนวนมากไม่อาจจินตนาการได้ถึงความโกรธของเหล่าแม่ทัพฮั่นที่มีต่อการประท้วงของชนเผ่าหูให้มีการประหารชีวิตของหวังชงได้ พวกเขาทั้งหมดออกมาเคลื่อนไหวเพราะเรื่องนี้ดังนั้นภายในการประชุมช่วงเช้าจึงได้มีกองจดหมายที่เรียกได้ว่าเป็นกองดินย่อมๆภายในราชสำนักปรากฏอยู่สิ่งนี้ทำให้เหล่าขุนนางภายในราชสำนักต้องอ้าปากค้างกับสิ่งที่เห็นทันที จดหมายเหล่านี้ถูกส่งมาจากทั่วทั้งต้าถังและทุกฉบับยังมีตราประทับของเหล่าแม่ทัพอีกด้วยที่สำคัญเนื้อหาภายในจดหมายทั้งหมดยังบ่งบอกถึงความโกรธแค้นได้อย่างชัดเจน แรงกดดันจากจดหมายนับพันฉบับจากเหล่าแม่ทัพไม่ใช่สิ่งที่จะต้านทานได้ ไม่เคยมีเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์ของต้าถังไม่มีทางเลยที่เหล่าแม่ทัพฮั่นจะยืนหยัดต่อสู้เพื่อคนเพียงคนเดียว แต่หวังชงก่อให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ใครก็ตามที่ผลักดันให้มีการประหารชีวิตจะกลายเป็นศัตรูของเรา คำกล่าวนี้แทบที่จะปรากฏอยู่ในจดหมายทุกฉบับ แม้ว่าวลีที่พวกเขาใช้จะแตกต่างกันไปก็ตามแต่ความหมายของพวกเขาก็มุ่งไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดยิ่งไปกว่านั้นดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ต้องการที่จะประนีประนอมแม้แต่นิดเดียวอีกด้วยเป็นครั้งแรกที่แม่ทัพชาวฮั่นแสดงความคิดเห็นออกมาเป็นหนึ่งเดียวกันเช่นนี้ การแสดงความตั้งมั่นนี้ของพวกเขาไม่ได้ถูกจำกัดเอาไว้แค่จดหมายที่ส่งมายังราชสำนักเท่านั้นแต่ยังรวมอยู่ในจดหมายที่ถูกส่งไปถึงแม่ทัพจากชนเผ่าหูด้วยเช่นกัน จดหมายที่เต็มไปด้วยความกราดเกรี้ยวจากเหล่าแม่ทัพฮั่นได้ส่งตรงไปถึงห้องทำงานของแม่ทัพจากชนเผ่าหูตามชายแดนแม่ทัพหูทุกคนที่เรียกร้องให้มีการประหารชีวิตหวังชงต่างได้รับจดหมายจากแม่ทัพชาวฮั่น คำกล่าวที่คล้ายกันได้ส่งผ่านไปยังแม่ทัพจากชนเผ่าหูไม่ว่าจะเป็นกาวเซียนซือฟูเหมิงหลิงชาเกิดซูฮานหรืออันซือชุนก็ตาม สิ่งเหล่านี้ทำให้ทัพจากชนเผ่าหูตื่นตระหนกเป็นอย่างมากนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นความแข็งแกร่งของเหล่าแม่ทัพชาวฮั่นที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ในเวลาเที่ยงของวันเดียวกันจดหมายที่มีตราของแม่ทัพก็ถูกส่งมายังราชสำนักอีกชุดหนึ่ง ตราแม่ทัพที่ปรากฏอยู่บนจดหมายเหล่านี้ไม่ใช่ตราของแม่ทัพทั่วๆไปแต่เป็นตราประทับประจำตำแหน่งพิเศษ ย้อนกลับไปในยุคของราชวงศ์ฉินการขยายอาณาจักรออกมาไปทางตะวันตกทำให้เกิดแม่ทัพที่แข็งแกร่งจำนวนมากพวกเขาได้เข้าร่วมสงครามครั้งใหญ่จนทำให้เป็นที่รู้จักกันทั่วแผ่นดิน ดังนั้นแม่ทัพทั่วๆไปจึงไม่อาจเทียบน้ำหนักคำกล่าวกับพวกเขาได้ พวกเขามีทั้งแม่ทัพเรือแม่ทัพพลราบแม่ทัพพลธนูและแม่ทัพใหญ่ที่บุกทะลวงสังหารศัตรูอย่างกล้าหาญเช่นจอมพลทัพมังกรจอมพลทัพม้ามังกรจอมพลผู้พิทักษ์แม่ทัพเหล่านี้กระจายตัวอยู่ทั่วทั้งต้าถังแต่เนื่องจากการกระทำของหวังชงมันจึงทำให้พวกเขาร่วมลงนามในเรื่องเดียวกันได้มันเป็นความสำเร็จที่น่าเหลือเชื่อ จดหมายที่ถูกส่งมาจากพวกเขาทั้งหมดเป็นแรงผลักดันที่ยากจะต้านทานได้ ในคำร้องของพวกเขาช่วงต้นเป็นการขอให้ปล่อยตัวหวังชงต่อจากนั้นเป็นการเตือนถึงแม่ทัพจากชนเผ่าหูเกิดซูฮานกาวเซียนซือฟูเหมิงหลิงชาอันซือชุนและคนอื่นๆให้ไตร่ตรองถึงสัดส่วนทหารจากชนเผ่าหูภายในกองทัพให้รอบคอบ ทหารชาวฮั่นมีจำนวนมากกว่า 300,000 คนที่ประจำอยู่ตามชายแดนแต่ทหารจากชนเผ่าหูนั้นมีไม่ถึง 100,000 คนด้วยซ้ำเมื่อทหารชาวฮั่นล้มตายลงเมืองหลวงจะส่งชาวฮั่นคนอื่นออกไปแทนที่พวกเขาทันทีแล้วเช่นนี้ฝ่ายใดกันแน่ที่มีอำนาจมากกว่าสำหรับการปกป้องชายแดน ในบรรดากองทัพทั้งหมดแล้วมีแม่ทัพจากชนเผ่าหูมากกว่าแม่ทัพชาวฮั่นงั้นหรือ เมื่อมีการวิเคราะห์และเปิดเผยออกมาต่อสาธารณชนแล้วนั้นความเข้าใจของพวกเขาย่อมเปลี่ยนไปความขัดแย้งระหว่างชาวฮั่นและชนเผ่าหูเกิดขึ้นมาตลอดตั้งแต่ก่อนก่อตั้งตำหนักผู้พิทักษ์ขึ้นมาด้วยซ้ำอีกทั้งภายในกองทัพของเกิดซูฮานพลทหารทั่วไปก็เป็นชาวฮั่นแต่ไม่ว่าจะเป็นชาวฮั่นหรือชนเผ่าหูพวกเขาต่างก็ได้รับการสนับสนุนจากราชสำนัก แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นแม่ทัพชนเผ่าหูก็อยู่บนจุดสูงสุดภายในกองทัพแต่ละส่วนแม้ว่าจะมีคนไม่พอใจต่อเรื่องที่เกิดขึ้นพวกเขาก็ไม่อาจทำสิ่งใดได้อยู่ดีและสิ่งที่หวังชงได้ทำลงไปนั้นมันทำให้ความอัดอั้นนี้ระเบิดออกมาราวกับเขื่อนแตก แม้ว่าขุนนางภายในราชสำนักอาจจะไม่เข้าใจคำกล่าวของหวังชงแต่สำหรับเหล่าแม่ทัพในกองทัพแล้วนั้นคำกล่าวของหวังชงสะท้อนถึงความคิดของพวกเขาเป็นอย่างดี ในแง่นี้พวกเขายืนอยู่ข้างเดียวกับหวังชงความจริงแล้วรายงานที่หวังชงเขียนขึ้นมาก็เพื่อผลประโยชน์ของแม่ทัพชาวฮั่น พวกเขาไม่อาจยอมรับได้หากว่าหวังชงถูกประหารจากเรื่องนี้ ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าเรื่องนี้จะลุกลามมาถึงจุดนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นกรมยุทธการ กรมราชทัณฑ์หอตรวจการต้าหลี่ ราชสำนักต่างก็ตกอยู่ในความวุ่นวายจากเรื่องนี้ ผลกระทบของเรื่องนี้มันเกินกว่าที่คนเพียงคนเดียวจะทำได้ไปแล้ว จดหมายจำนวนนับไม่ถ้วนจากแม่ทัพชาวฮั่นถูกส่งเข้ามาภายในราชสำนักจากทุกทิศทางในเวลาเดียวกันจดหมายร้องเรียนให้มีการประหารหวังชงจากแม่ทัพชนเผ่าหูก็ถูกส่งเข้ามาราวกับสายน้ำเช่นกันความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเกินกว่าที่เกิดซูฮาน ฟูเหมิงหลิงชาเกาเซียนซือและแม่ทัพคนอื่นๆของชนเผ่าหูจะแก้ปัญหานี้ได้ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจึงต่อสู้เพื่อมันเพราะมันเป็นผลประโยชน์ของชนเผ่าหูนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ต้าถังที่หูและฮั่นได้เผชิญหน้ากันในลักษณะเช่นนี้ เจี้ยนเหมินกวนประตูทางประตูทิศใต้ที่นี่มีฝนตกลงมาไม่หยุดท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมามันทำให้คบเพลิงทั้งหมดดับสนิทแต่ลึกเข้าในหุบเขาคดเคี้ยวราว800ลี้มีกองทัพขนาดใหญ่ตั้งค่ายอยู่ที่นี่ใจกลางของค่ายมีตำหนักหลังใหญ่ตั้งอยู่ด้านหน้ามีป้ายที่สลักไว้ด้วยอักษรสีทอง ตำหนักผู้พิทักษ์ทิศใต้ตัวอักษรเหล่านี้หนักแน่นและยิ่งใหญ่ราวกับว่ามันจะสะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของผู้ที่อยู่ที่นี่อาณาจักรต้าถังได้ก่อตั้งตำหนักผู้พิทักษ์ขึ้นมา10แห่งแม้ว่าแม่ทัพหูจะมีอำนาจสูงส่งภายในกองทัพก็ตามแต่กองทัพทั้งหมดก็ไม่ได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจแม่ทัพหูทั้งหมด เจี้ยนเหมินกวนกองทัพที่มีกำลังรบมากกว่า 180,000 ประจำการอยู่ที่นี่พวกเขารับผิดชอบในการปกป้องอาณาจักรจากการรุกรานของแคว้นม่งซุยที่อยู่ทางทิศใต้ของทะเลสาบเอ๋อไห่และจากชนเผ่าถูเจียรวมไปถึงชาวซีซางทิเบตอีกด้วย ในอาณาจักรต้าถังความรุนแรงที่เกิดขึ้นทางทิศใต้ค่อนข้างต่ำมันจึงทำให้สถานะของตำหนักผู้พิทักษ์ภายในราชสำนักไม่สูงมากนัก ยังไงก็ตามสิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถเพิกเฉยต่อความแข็งแกร่งของกองทัพทั้ง 180,000 นายได้ ก็แค่ตำหนักผู้พิทักษ์ตะวันตกคิดจะวางอำนาจบาตรใหญ่ต่อต้าถังนั้นหรือ แสงสว่างเปล่งประกายภายในตำหนักชายวัยกลางคนรูปร่างเตี้ยผมสั้นกำลังจ้องมองไปยังกระดานเบื้องหน้าขณะที่นั่งอยู่บนพื้นในชุดเกราะสีดำสิ่งที่อยู่บนกระดานคือปัญหาที่เกิดขึ้นในราชสำนักเวลานี้ ท่านแม่ทัพใหญ่เราแสดงจุดยืนของเราอยู่ห่างจากปัญหาของราชสำนักมาโดยตลอดเรื่องครั้งนี้มีผลกระทบมากเกินไปเราไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ดีกว่าหรือ ชายที่นั่งอยู่ด้านข้างกล่าวออกมาด้วยความกังวลเขาคือที่ปรึกษาทางการทหารของตำหนักผู้พิทักษ์ทิศใต้แห่งนี้ หลังจากใช้เวลาร่วมกันกว่า30ปีเขาก็สามารถเข้าใจบุคลิกของแม่ทัพใหญ่ผู้นี้ได้เป็นอย่างดีทันทีที่ชายร่างเตี้ยผู้นี้กล่าวออกมาเช่นนั้นมันก็หมายความว่าเขาต้องการเข้าร่วมกับปัญหาครั้งนี้ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ในทางกลับกันมันจะเป็นการดึงดูดความเป็นปฏิปักษ์จากตำหนักผู้พิทักษ์ตะวันตกจากทหารชนเผ่าหูเข้ามาหาเราเสียมากกว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ฉลาดโปรดพิจารณาการตัดสินใจของท่านอีกครั้งด้วยกุนซือกล่าวแนะนำความโกลาหลภายในราชสำนักครั้งนี้ทำให้เขากังวลเขามองว่ามันไม่ใช่ความชาญฉลาดนักที่จะเข้าร่วมกับปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้ ฮ่าฮ่าซืออันเจ้ายังไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ถึงมันจะเป็นเรื่องดีที่จะหลีกเลี่ยงปัญหานี้และเราก็ทำเช่นนั้นมาตลอดแต่ว่าเรื่องนี้มันต่างออกไปเจ้ายังไม่เข้าใจว่าการที่คนที่ไม่เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนี้จะกลายเป็นศัตรูของทุกฝ่าย จางโจวเจียนเฉียงหัวเราะเบาๆพร้อมกับที่หลับตาแสดงความเด็ดเดี่ยวออกมาแม้ว่าแซ่ของเขาจะเป็นจางโจวที่ฟังดูเหมือนแซ่ผสมของชนเผ่าหูแต่ว่าเขาคือชาวฮั่นโดยแท้ จางโจวเป็นแซ่ที่ได้รับมาในภายหลังเช่นเดียวกับแซ่เกามันไม่ได้เป็นหนึ่งในแซ่ดั้งเดิมของอาณาจักรต้าถังแต่ไม่ว่าจะเป็นแซ่ดั้งเดิมหรือแซ่ผสมก็ตามแต่โจจางเจียนเฉียงก็เป็นแม่ทัพใหญ่แห่งตำหนักผู้พิทักษ์ทิศใต้อิทธิพลของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าเกาเซียนซือคูเหมิงหลิงชาหรือเกิดซูฮานแม้แต่นิดเดียว เจ้ายังไม่เข้าใจความหมายเบื้องลึกของการร้องเรียนจากเหล่าแม่ทัพชาวฮั่นใช่ไหม ซืออันเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตและความตายของหวังชงอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นการต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของฮั่นและหูใครก็ตามที่พยายามหลีกเลี่ยงเรื่องนี้จะทำให้สูญเสียจุดยืนสถานะภายในกองทัพ ซืออันความคิดของเจ้าไม่ผิดแต่ว่าเจ้าผิดพลาดในการมองเห็นถึงสถานการณ์ภาพรวมทั้งหมดจางโจวเจียนเฉียงกล่าวอธิบายออกมาด้วยความกระตือรือร้นกลิ่นไอที่น่าเกรงขามที่ทำให้นึกถึงมหาสมุทรกว้างใหญ่และดูราวกับภูเขาสูงแผ่ขยายออกมาจากร่างกายของเขาแม้แต่เปลวเพลิงและพื้นที่นั่งก็ยังบิดเบี้ยวจากกลิ่นไอนี้ กุนซือที่รู้จักกันในนามซืออันผงะถอยออกไปเล็กน้อยครู่หนึ่งเขาไม่อาจหาคำกล่าวใดมาลบล้างคำกล่าวเหล่านี้ได้ จางโจวเจียนเฉียงหัวเราะออกมาเบาๆพลางครุ่นคิดถึงลักษณะของเด็กหนุ่มภายในเมืองหลวง เด็กหนุ่มแบบไหนกันที่กล้าส่งรายงานเช่นนี้ให้กับราชสำนักท่านจิ๋วกงเป็นคนสอนเขางั้นหรือจางโจวเจียนเฉียงส่ายศีรษะเบาๆด้วยลักษณะของท่านจิ๋วกงแล้วเขาย่อมไม่ใช่คนที่จะใช้อุบายเช่นนี้หรือจะเป็นเพราะหวังเกิน หวังเกินมีอิทธิพลมากภายในราชสำนักหากว่าไม่ใช่ท่านจิ๋วกงแล้วหวังเกินก็เป็นบุคคลที่น่าสงสัยคนต่อไป แต่ว่าเขามีความกล้าที่จะทำเช่นนั้นหรือจางโจวส่ายศีรษะอีกครั้งเขาได้พบกับหวังเกินหลายครั้งในช่วงแรกๆที่เขาเข้าราชสำนักหวังเกินเป็นคนที่มีความสามารถในการปกครองและมีความสุขุมที่น่าเหลือเชื่อยังไงก็ตามนั่นเป็นเหตุผลที่เขาไม่อาจเขียนรายงานเช่นนี้ออกมาได้และนั่นก็เป็นเหตุผลที่เขาไม่อาจสอนหลานชายของเขาให้ทำเช่นนี้ได้เช่นกัน เมื่อมาถึงจุดนี้จางโจก็ทำได้เพียงถอนหายใจยาวออกมาเท่านั้นส่วนใหญ่เขาพอจะเข้าใจที่มาที่แท้จริงได้แล้ว ไม่คิดเลยว่าจะมีคนที่มีความกล้าหาญเช่นนั้นอยู่ภายในต้าถังแม้แต่ข้าจางโจก็ไม่อาจทำเช่นนั้นได้แต่อย่างน้อยข้าก็ควรสนับสนุนเขา จางโจเจียนเฉียงถอนหายใจออกมาเบาๆพลางยื่นฝ่ามือออกมา นำพู่กันมาให้ข้าข้าจะเขียนจดหมายสักหน่อยพับพับพับไม่นานหลังจากนั้นว่าวดำตัวใหญ่ก็ได้บินออกจากตำหนักผู้พิทักษ์มันบินฝ่าสายฝนตรงกลับไปที่เมืองหลวง เจี้ยนเหมินกวนคือประตูที่ขงเบ้งเคยนำทัพออกศึกเพื่อพิชิตวุยก๊ก ตอนที่168เทพสงครามแห่งยุคปัจจุบัน จางโจเจียนเฉียงไม่ใช่คนเดียวที่สังเกตเห็นเบื้องหลังปัญหาที่เกิดขึ้นภายในราชสำนักในขณะที่ว่าวดำของจางโจเจียนเฉียงกำลังบินไปที่เมืองหวงนั้นอีกด้านหนึ่งทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของต้าถังภายในกระโจมสีทองที่ถูกปูด้วยหนังเสือและภายในยังเต็มไปด้วยเครื่องเงินหลายชิ้นก็เกิดความโกลาหลขึ้น ภายในกระโจมมีคนผู้หนึ่งที่มีอายุราว40 ปีนั่งอยู่ภายในนั้นเขากำลังกินและดื่มพลางหัวเราะลั่นออกมาแต่ทว่ากลิ่นไอของเขาก็ทำให้ผู้อื่นหวาดกลัวได้อย่างง่ายดาย ฮ่าฮ่าเจ้าเห็นจดหมายที่อยู่บนโต๊ะไหมนี่คือจดหมายขอร้องจากแม่ทัพนับร้อยคนพวกเขากำลังขอร้องข้าแม่ทัพแห่งตำหนักผู้พิทักษ์ตะวันออกหนึ่งในผู้ก่อตั้งหนานหยางขึ้นมา เกราะเขาสั่นขึ้นมาเล็กน้อยสะท้อนให้เห็นอารมณ์ของเขาได้เป็นอย่างดีดูเหมือนว่าเขาจะอารมณ์ดีมากทีเดียวในเวลานี้ ท่านแม่ทัพใหญ่ท่านต้องการจะเข้าร่วมกับเรื่องนี้จริงๆหรือ ในอดีตด้วยคำกล่าวของท่านจิ๋วกงมันทำให้ท่านต้องใช้เวลากว่า20 ปีในดินแดนแห้งแล้งแห่งนี้ ไม่ไกลจากจุดที่เขานั่งอยู่ด้านตรงข้ามของกองไฟคือชายวัยกลางคนที่ดูเหมือนกับนักปราชญ์หนวดที่เรียงตัวสวยเหนือริมฝีปากมันทำให้เขาดูเป็นสุภาพบุรุษที่เพียบพร้อมเขาคือที่ปรึกษาของจางโซกุย และยังเป็นสหายตลอดชีวิตของเขาเขาคือวูซือยี่ทั้งสองคนได้เข้าร่วมกองทัพในอดีตซึ่งในตอนนั้นได้ต่อสู้กับชาวซีซางกระทั่งพัดผ่านมณฑลหลงซีและเมืองกวาโจภายในต้าถังในวันที่จางโซกุยได้กลายเป็นแม่ทัพใหญ่ของตำหนักผู้พิทักษ์ทิศตะวันออกชื่อของเขาก็เป็นที่หวาดกลัวในถูเจียและคีตานชนเผ่าเร่ร่อนในมองโกเลียอย่างยิ่งทั้งสองถือเป็นสหายเคียงข้างก็ไม่นับว่าเกินไป แม้แต่แม่ทัพที่โด่งดังแห่งซีซางในปัจจุบันก็ยังต้องยอมรับในเรื่องนี้แม้ว่าเกิดซูฮานจะมีชื่อเสียงและความแข็งแกร่งในจุดสุดยอดก็ตามแต่เขาก็ยังไม่อาจเทียบกับแม่ทัพใหญ่ผู้นี้ได้ ในด้านสถานะแล้วเกิดซูฮานเป็นเพียงรุ่นน้องของจาวโซกุยเท่านั้นและไม่มีสิ่งใดที่เขาสามารถโอ้อวดออกมาต่อหน้ารุ่นพี่ผู้นี้ได้ ในต้าถังมีแม่ทัพที่แข็งแกร่งมากมายแต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถกำราบเกิดซูฮานได้และจางโซกุยก็เป็นหนึ่งในนั้น นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมแม่ทัพจำนวนมากจึงเลือกที่จะส่งคำร้องขอมายังตำหนักผู้พิทักษ์ตะวันออกแห่งนี้ในต้าถังมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับอิทธิพลของแม่ทัพชนเผ่าหูอย่างเกิดซูฮาน เกาเซียนซือ ฟูเหมิงหลิงชาและอันซือชุนได้ ทว่าแม่ทัพใหญ่จาวโซกุยก็เป็นหนึ่งในนั้นแม่ทัพใหญ่มีสถานะสูงส่งกว่าแม่ทัพไม่มากนักแต่คำกล่าวของเขากลับมีน้ำหนักมากกว่าหลายเท่า หืมหวังจิ๋วหลิงใช้ความอาวุโสกว่ากีดกันขวางไม่ให้ข้ากลายเป็นจอมพลข้าจะลืมเรื่องนี้ได้ยังไง เมื่อได้ยินคำกล่าวของวู่ซือยี่ใบหน้าของจางโซกุยก็มืดลงทันทีเขารู้ว่าวู่ซือยี่กำลังกล่าวถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อนถึงการตัดสินใจของจักรพรรดิปราดย้อนกลับไปในครั้งนั้นจางโซกุยได้รับมอบหมายจากมณฑลโยโจให้เขากำจัดชนเผ่าคีตานซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อมณฑลโยโจของต้าถังอีกทั้งเขายังขับไล่กองทัพซีซางและสานซีไปได้หลายครั้งหลายคราจึงทำให้เขามีข่าวลือว่าเขาจะได้กลายเป็นจอมพลแห่งกองทัพ ยังไงก็ตามหวังจิ๋วหลิงมองว่าจางโซกุยยังเด็กเกินไปเขายังไม่พร้อมที่จะแบกรับภาระยิ่งใหญ่ในการเป็นจอมพลและดูแลทั้งกองทัพทั้งหมดเอาไว้ได้ดังนั้นจักรพรรดิปราดจึงได้ปรึกษาเรื่องนี้กับท่านปู่ของหวังชง หวังจิ๋วหลิงจึงได้กล่าวแนะนำออกไปว่าโซกุยเพียงแค่สามารถกำจัดชนเผ่าคีตาและชนเผ่าถูเจียได้ฝ่าบาทก็ปรารถนาที่จะให้เขาเป็นจอมพลแล้วหรือหากเช่นนั้นในอนาคตมีคนที่สามารถกำราบชนเผ่าเร่ร่อนทางตะวันออกไปจนสุดตะวันตกได้แล้วเขาเรียกร้องเช่นเดียวกับจางโซกุยจะเป็นเช่นไรหากไม่เป็นเช่นนั้นแล้วจางโซกุยอาจจะได้กลายเป็นจอมพลที่อายุน้อยที่สุดแห่งต้าถังไปแล้วก็เป็นได้ ความบาดหมางที่จางโซกุยมีต่ออีกฝ่ายไม่ได้ลบเลือนไปแต่อย่างใด แม้ว่าเจ้าหนูตระกูลหวังจะสมควรถูกช่วยเหลือแต่ฟูเหมิงหลิงชานั่นมันน่ารังเกียจเกินไปมีคนมากมายต้องการยืมพลังจากข้าถึงจะเป็นเรื่องดีที่จะทำให้ตาเฒ่าตระกูลหวังรู้สำนึกก็ตามที จางโซกุยหัวเราะลั่นหวังจิ๋วหลิงได้รับการยอมรับในฐานะท่านจิ๋วกงเกียรติยศของเขาสูงส่งภายในราชสำนักแม้ว่าจางโซกุยจะไม่พอใจในอีกฝ่ายแต่เขาก็ไม่อาจท้าทายอีกฝ่ายได้โดยตรง การช่วยเหลือหลานชายของเขาถือเป็นความอัปยศที่สุดสำหรับเขาก็จริงแต่สำหรับเรื่องฟูเหมิงหลิงชามีน้อยคนที่สามารถเทียบกับจางโซกุยได้ในด้านความแข็งแกร่งและสถานะแต่ฟูเหมิงหลิงชากลับเป็นหนึ่งในนั้น ย้อนกลับไปในอดีตเมื่อจางโซกุยยังไม่ได้เป็นแม่ทัพใหญ่แห่งตำหนักผู้พิทักษ์ตะวันออกและกำลังต่อสู้อยู่กับซานซีและซีซางอยู่นั้นด้วยภูมิประเทศของมณฑลโยโจถูกล้อมรอบด้วยศัตรูจากหลายทิศทางในเวลานั้นมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่กล้ายืนหยัดต่อสู้อยู่ที่นั่นในครั้งนั้นฟูเหมิงหลิงชาได้สร้างความปั่นป่วนขึ้นมาจนเกิดการกระทบกระทั่งกันจากฝ่ายตะวันตกและตะวันออกมันเป็นสิ่งที่ทำให้จางโซกุยไม่พอใจอย่างมากหากเทียบการสั่งสอนบทเรียนให้กับฟูเหมิงหลิงชาแล้วการช่วยเหลือหลานชายของหวังจิ๋วหลิง หวังชงก็ไม่นับเป็นอันใดแต่ยังไงก็ตามเนื่องจากเด็กคนนั้นได้ส่งรายงานเข้าไปในราชสำนักมันจึงเป็นการผลักดันให้เหล่าแม่ทัพออกมาเคลื่อนไหวแต่ว่าตำหนักผู้พิทักษ์ของเราแตกต่างจากกองทัพอื่นๆกำลังรบของเรามีคนจากชนเผ่าหูจำนวนมากหากเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยไม่คิดให้รอบคอบมันอาจจะก่อให้เกิดการกบฏภายในกองทัพของเราได้มันก็ไม่คุ้มค่าที่จะเสี่ยงเช่นกันวูซือยี่กล่าวพลางขมวดคิ้วแน่นด้วยความกังวลยิ่งเขาเรียนรู้ปัญหาภายในราชสำนักมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้เขาเป็นห่วงมากขึ้นเท่านั้นมันไม่มีทางเลยที่เขาจะไม่กังวลเมื่อคิดถึงผลที่จะตามมา เมื่อได้ยินคำกล่าวของวูซือยี่เช่นนั้นจางโซกุยกลับหัวเราะลั่นออกมา ฮ่าฮ่าซือยี่เจ้าเริ่มเป็นแบบขุนนางภายในราชสำนักตั้งแต่เมื่อไหร่ ในตำหนักผู้พิทักษ์ของข้าไม่มีการแบ่งแยกว่าเป็นหูหรือฮั่นมีเพียงคนที่ภักดีต่อข้าหรือไม่ภักดีต่อข้าเท่านั้นเจ้าม้า เจ้าไม่คิดเช่นนั้นหรือ ขณะที่จางโซกุยกล่าวออกมาเช่นนั้นเขาก็ได้มองออกไปด้านข้างซึ่งเป็นเด็กหนุ่มมีใบหน้าอวบอ้วนเมื่อสัมผัสได้ถึงดวงตาของแม่ทัพใหญ่ผู้นี้เขาก็รีบก้มหน้าลงไปเคี้ยวหญ้าที่พื้นทันที เมื่อสัมผัสได้ถึงดวงตาของแม่ทัพใหญ่ร่างกายของเด็กหนุ่มชนเผ่าหูก็สั่นสะท้านดวงตาของเขาเผยให้เห็นถึงความหวาดกลัวออกมา ท่านแม่ทัพใหญ่พูดถูก เราชนเผ่าหูเป็นเพียงแค่ม้าเราจะเทียบกับท่านแม่ทัพได้เช่นไร ฟูเหมิงหลิงชาและเกาเซียนซือก็เหมือนกับข้าน้อยเราทุกคนล้วนเป็นม้า ในขณะที่เขากล่าวออกมาเช่นนั้นเขาก็เล็มกินหญ้าไปแล้วหลายต้นอีกทั้งยังร้องออกมาเหมือนม้าเป็นการประจบจางโซกุยอีกด้วย ฮ่าฮ่าเมื่อเห็นสิ่งที่เด็กหนุ่มชนเผ่าหูทำจางโซกุยก็หัวเราะลั่นออกมาแม้แต่วู่ซือยี่ก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาเช่นกัน คนที่ภักดีต่อข้าจะได้รับอนุญาตให้มีชีวิตต่อไปและคนที่กล้าต่อต้านข้ามีเพียงความตายเท่านั้นที่รอพวกมันอยู่ ขณะที่จางโซกุยกำลังหัวเราะลั่นอยู่นั้นเขาก็โยนบางอย่างออกมาจากกระโจมมันเป็นตราที่แขวนอยู่บนเอวของเขาด้านนอกมีเชลยนับร้อยร้อยคนของทั้งคีตานทั้งถูเจียและชนเผ่าหูอีกมากพวกเขากำลังยืนอยู่ท่ามกลางความหนาวเหน็บของสายฝนที่เสียดแทงลึกลงไปถึงกระดูก ค่ะทันทีที่ตรานั้นตกถึงพื้นเสียงคำรามลั่นก็ดังขึ้นพริบตาเลือดสีแดงสดก็โปรยปรายลงมาเช่นเดียวกับสายฝนจากร่างของเหล่าเชลยนับร้อยมันใช้เวลาไม่นานสำหรับทหารที่สวมชุดเกราะเหล็กพวกเขาลากศพทั้งหมดลงไปในหลุมใหญ่ที่ถูกขุดขึ้นสำหรับฝังร่างของเชลยเหล่านี้กลิ่นคาวเลือดที่ลอยคลุ้งอยู่ในอากาศได้จางหายไปไม่นานจากสายฝนที่ตกลงมา ที่นี่แม้แต่หญ้าบนพื้นก็ยังถูกย้อมด้วยสีแดงสดของเลือด ทางตะวันออกเฉียงเหนือของมณฑลโยโจแห่งต้าถังนั้นชื่อของจางโซกุยสามารถทำให้เด็กทารกที่กำลังร้องไห้เงียบเสียงลงได้ด้วยซ้ำอย่างที่เขากล่าวออกมาในก่อนหน้านี้ที่นี่ไม่แบ่งแยกว่าจะเป็นหูหรือฮั่น มีเพียงคนที่ภักดีต่อเขาหรือไม่ภักดีต่อเขาเท่านั้นคนที่ภักดีจะมีชีวิตรอดคนที่ไม่ภักดีมีเพียงความตายที่รออยู่ พลักหลุมขนาดใหญ่ปรากฏอยู่ในกระโจมพริบตานั้นร่างอ้วนของเด็กหนุ่มชนเผ่าหูที่กินหญ้าในก่อนหน้านี้ถูกเตะออกมาจากกระโจม ถึงเวลาแล้วที่นักโทษของเราจะต้องทำงานพาอาซือนะซูกันไปกับเจ้าหากพวกเจ้าสองคนไม่สามารถจับเชลยชนเผ่าเร่ร่อนมาได้200คนในวันนี้จะต้องมีอีก2คนที่ลงไปอยู่ในหลุมอย่าริอาจคิดจะหนีเจ้าคงรู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้ เสียงเย็นเหยียบดังสะท้อนขึ้นมาท่ามกลางสายฝนปุ๊บเมื่อได้ยินเช่นนั้นชาวหูสองคนก็รีบวิ่งออกจากค่ายของจางโซกุยทันทีมันเป็นเวลาเดียวกับที่อีกาตัวใหญ่บินออกไปบนท้องฟ้ามุ่งหน้าตรงไปยังเมืองหลวงมันกำลังนำสารจากแม่ทัพใหญ่แห่งตำหนักผู้พิทักษ์ตะวันออกไป การมีส่วนร่วมของจางโซกุยในครั้งนี้จะเป็นกำลังสำคัญสำหรับแม่ทัพชาวฮั่น ในกองทัพแห่งต้าถังจาวโซกุยมีอิทธิพลสูงส่งมากภายใต้อำนาจของจักรพรรดิปราดเขาเป็นหนึ่งในสองของตำนานแห่งทวีปแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ยังไงก็ตามภายในกองทัพยังมีอีกบุคคลหนึ่งที่อยู่เหนือกว่าจางโซกุยและการมีส่วนร่วมของเขาจะทำให้สถานการณ์ในปัจจุบันพลิกผันแน่นอนเมื่อสารจากแม่ทัพใหญ่แห่งตำหนักผู้พิทักษ์ตะวันออกถูกส่งมาถึงราชสำนักทุกคนต่างก็มองไปยังผู้นำแห่งกองทัพต้าถังทันที ทางทิศตะวันออกของเมืองหลวงตำหนักหลังใหญ่ตั้งตระหง่านในความสง่างามชายวัยกลางคนที่มีใบหน้าสุขุมนั่งอยู่บนเตียงของเขา แม้ว่าใบหน้าของเขาจะดูสุขุมแต่ทว่ากลิ่นไอที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายมันทำให้ดูราวกับว่าเขาอยู่บนจุดสูงสุดแห่งอำนาจ การเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยของเขามันทำให้ทุกคนเกิดความหวาดกลัวขึ้นมาภายในใจได้เป็นอย่างมากต่อหน้าชายผู้นี้ไม่มีใครกล้ายืนหยัดโดยไม่ก้มศีรษะลงคนผู้นี้คือครูฝึกกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิจางโซกุยฟูเหมิงหลิงชาเกาเซียนซือเกิดซูฮานและอันซือชุนเป็นแม่ทัพที่ทรงอำนาจภายในกองทัพการเคลื่อนไหวของพวกเขาสร้างผลกระทบเป็นวงกว้าง แต่ชายผู้นี้หวังจงซือเป็นที่สามารถกำราบพวกเขาได้ทั้งหมด เหตุผลนั้นง่ายมากรองจอมพลของกองทัพต้าถังในปัจจุบันเกิดซูฮานเป็นคนที่ได้รับฝึกฝนมาจากเขาหวังจงซือไม่ได้มีตำแหน่งใดๆในกองทัพความจริงแล้วเขาได้ละทิ้งอิทธิพลทั้งหมดของเขาภายในกองทัพและเลือกที่จะรับหน้าที่เป็นครูฝึกสำหรับกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิ แต่ในแง่ของบทบาทแล้วนั้นในอดีตครั้งหนึ่งเขาเคยนำทัพกำจัดชนเผ่าเร่ร่อนที่รุกรานเข้ามาในอาณาจักรตั้งแต่ทางตะวันออกไปจนสุดทางตะวันตกแม่ทัพใหญ่ไต้โจวหัวหน้าผู้ตรวจการระดับภาคเหอตงแม่ทัพใหญ่หยุนโม่แม่ทัพใหญ่โจยุหลีและแม่ทัพของตำหนักผู้พิทักษ์ทิศตะวันตกไปจนถึงทิศตะวันออกต่างก็ล้วนอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเขามาก่อนสำหรับความสำเร็จที่เขาได้สร้างไว้ภายในต้าถังไม่มีใครสามารถเทียบกับเขาได้ ขณะที่เขาเป็นแม่ทัพใหญ่ประจำอยู่ที่ตำหนักผู้พิทักษ์ตะวันออกเขาได้นำกองทัพออกกวาดล้างชนเผ่าเร่ร่อนทางตะวันออกจนหมดและยังได้บุกตะลุยไปทางตะวันตกอีกด้วยกองทัพของเขาได้นำความสงบสุขกลับมาสู่อาณาจักรได้นานกว่า 20 ปีแล้วอีกทั้งขณะที่เขาอยู่ในมณฑลซานซีเขายังได้นำกองทัพบุกขึ้นซีซางจนถึงเทือกเขาหิมาลัยและบีบให้ผู้นำของชาวซีซางออกมาเผชิญหน้ากับเขาได้หลายครั้งตลอดชีวิตของหวังจงซือนอกเหนือจากพื้นที่ราบทางตะวันตกไกลแล้วเขายังได้เผชิญหน้ากับศัตรูกับทั้งหมดของอาณาจักรด้วยตัวของเขาเองทำให้เขาแตกต่างจากแม่ทัพคนอื่นๆหวังจงซือไม่ต้องการยศถาใดๆสำหรับสิ่งที่เขาทำแต่ในขณะที่เขากลับสู่กองทัพเขาจะมีอำนาจของผู้บัญชาการที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้แต่หลังจากผ่านช่วงสงครามเขาก็กลับสู่สถานะครูฝึกของกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิ ที่สำคัญเขาเห็นอกเห็นใจเหล่าทหารมากกว่าแม่ทัพคนอื่นๆเขาไม่ต้องการให้มีสงครามเกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้นและหากเป็นไปได้เขาก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้สงครามเกิด ในขณะเดียวกันหวังจงซือก็ยังเปิดโอกาสให้กับเด็กรุ่นเยาว์ที่จะกลายเป็นเสาหลักของอาณาจักรในอนาคตดังนั้นเขาจึงมีความเคารพต่อราชสำนักไม่น้อย แม้ว่าเขาจะกำราบศัตรูของอาณาจักรมามากมายแล้วก็ตามแต่ในปีนี้หวังจงซือมีอายุเพียง50 ปีเท่านั้นแน่นอนว่าเขาผู้นี้ก็คือเทพสงครามแห่งยุคปัจจุบัน รับฟังได้ที่ช่อง Bang bang